สวัสดีครับแฟนคลับพี่แอฟทักษอรแฟนคลับน้องนนกุลสุดหล่อรวมถึงแฟนคลับช่องกระแสดาราดังชาแนลทุกๆคน แอดมินก็ห่างหายไปนาน ห่างหายไปนานพอสมควรเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดคือมีปัญหานิดหน่อยเนาะมีปัญหานิดหน่อยก็เหมือนเดิม เอาภาพสวยๆภาพหล่อๆของน้องนนกูลแล้วก็ของพี่แอฟทักษอรมาประติดประต่อกันเหมือนเดิม ยังไงก็ยังชื่นชมแล้วก็เชียร์ทั้งคู่ให้ สมหวังนั่นเองเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดเนาะก็ ขอบคุณพี่แอฟแล้วก็น้องนนกุลแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนที่คอยให้การสนับสนุนไม่ว่าแอดมินจะทำคลิปออกมาสนุกหรือไม่สนุกแต่ทุกคนก็ดูแล้วก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนั่นเองก็ขอบคุณมากๆเพราะว่าเนื่องจาก แอดมินก็ไม่อยากที่จะทำอะไรที่แบบ เกินเลยไปมากกว่านี้เนาะก็ทำได้แค่แบบกระดอกกระแดกกระนิดกระหน่อยอะไรประมาณนี้เพราะว่าบางอย่างก็ไม่อยากทำให้ทั้งคู่เสียหายนั่นเองไม่อยากทำให้ดาราที่เราชื่นชอบเสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นเองแอดมินก็ทำในขอบเขตที่แบบว่าสามารถรับชมได้ทุกๆคนเนาะก็ แอดมินก็ขออวยพรให้ทุกๆวันของพี่แอฟแล้วก็ของน้องนนกุลเป็นวันดีๆแล้วก็เริ่มต้นวันใหม่ๆทุกๆวันขอให้น้องปีใหม่มีความสุขด้วยนะอันนี้ไม่ได้อวยพรในเรื่องเนื่องจากวันอะไรทั้งสิ้นก็เนื่องจากแอดมินก็ทำคลิปของทั้งคู่มานานพอสมควร ก็ เลยมาอวยพรแค่นั้นเองเนาะก็ขอบคุณภาพสวยๆหล่อๆจาก IG ของทั้งคู่ด้วยนะครับรวมถึงจาก IG ของแฟนคลับ ทุกคนด้วยเช่นกัน ก็ ขอบคุณมากๆจริงๆแอดมินก็ พูดก็หลายครั้งมากๆเลยขอบคุณมากๆแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ก็ทำเพื่อความบันเทิงทำเพื่อความสนุกสนานมิได้มีเจตนาที่จะทำให้พี่แอฟแล้วก็น้องนนกุลเสื่อมเสียชื่อเสียงแต่อย่างใดขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ